ที่รัก นานแล้วเนาะที่เราไม่ได้
ไม่เอาฉันเหนื่อยฉันขอนอนก่อนนะ
นั้นผมขอนอนกอดคุณนะ
ไม่เอาถอยไปฉันร้อนฉันอึดอัดถอยไปไกลๆเลยนะ
ความรู้สึกของฉันที่มีต่อเขา ยิ่งอยู่ก็ยิ่งน้อยลง อาจเป็นเพราะว่าฉันเริ่มเบื่อเขาแล้ว ทั้งๆที่เมื่อก่อน ฉันรักเขามาก
ที่รักทำไมคุณถึงนอนหันหลังให้ฉันล่ะคะ คุณไม่รักฉันแล้วหรอ
รักสิ ผมกลัวว่าคุณจะร้อน จะอึดอัด ผมก็เลยไม่กล้านอนกอดคุณนะ
ฉันไม่ร้อนหรอกค่ะกอดฉันนอนหน่อยนะ นี่คุณมาดื่มของฉันทำไม
คุณรังเกียจผมเหรอ ที่เมื่อก่อนเราใช้หลอดร่วมกันยังได้เลย
แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ อยากกินก็กินเองคนเดียวเลยฉันไม่กินแล้ว
ฉันเริ่มรังเกียจเขา ไม่อยากใช้ของร่วมกับเขาเหมือนเมื่อก่อน
อืมอร่อยอ่ะที่รักที่รักลองชิมดูสิ
อืมอร่อยจริงๆด้วย เออ คุณลองชิมของผมบ้างสิ อร่อยนะ
อืมอร่อยค่ะ ชนค่ะ คุณ คุณ หยุดนอนก่อนสักทีได้ไหมเสียงดังขนาดนี้ฉันนอนหลับได้ไง
ขอโทษครับที่รัก
ขอโทษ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 แล้วคุณเคยทำได้ไหม พรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานแต่เช้าคุณเข้าใจไหม
ที่รัก คุณอย่างหงุดหงิดนะ ผมจะพยายามให้คุณอีก
พยายามบ้าบออะไรของคุณเวลาคุณหลับคุณเคยรู้ตัวเองไหม คุณออกไปนอนข้างนอกเลยนะฉันรำคาญ ไปได้แล้ว
ฉันแปลกใจว่าทำไมฉันถึงรับไม่ได้ที่เขานอนกรน ทั้งๆที่เมื่อก่อน ฉันก็เคยรับได้
ที่รัก เมื่อคืนผมนอนกรนจนคุณนอนไม่หลับเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่โทษคุณหรอก ต่อไปฉันจะพยายามนอนให้หลับนะคะ
ครับ ผมขอโทษนะที่รัก
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปแอบหลับที่ออฟฟิศสักนิดนึงก็โอเคแล้วค่ะ
ที่รักครับ เซอร์ไพรส์ ผมรู้นะว่าคุณอยากได้ วันนี้เงินเดือนผมออก ผมก็เลยไปซื้อให้คุณ
ขอบคุณค่ะ
อืม คืนนี้เราไปดินเนอร์กันนะ ผมจองโต๊ะไว้แล้ว
ฉันคงไปกับคุณไม่ได้ค่ะ พอดีวันนี้เพื่อนฉันกำลังอกหัก ฉันต้องไปอยู่เป็นเพื่อนเขา วันนี้ฉันไม่กลับบ้านนะ คุณไม่ต้องรอ
ทำไม ฉันรู้สึกไม่ดีใจเลย ทั้งๆที่เมื่อก่อน ทุกๆครั้ง ที่เขาซื้อของมาเซอร์ไพรส์ฉัน ฉันจะดีใจมากเลย
เซอร์ไพรส์
นี่ที่รักซื้อให้เขาเหรอคะ ขอบคุณนะ
คืนนี้เราไปดูหนังกันนะ ผมซื้อตั๋วไว้แล้ว
ค่ะ
ลิ้น วันนี้ทำไมคุณไม่ตอบไลน์ผมเลยอ่ะ
วันนี้ฉันยุ่งๆ ก็เลยไม่ได้ดูโทรศัพท์ค่ะ
นี่คุณยุ่งทั้งวันจนไม่มีเวลาดูโทรศัพท์เลยเหรอ ลิ้น ผมขอถามคุณตรงๆนะ คุณมีคนอื่นใช่ไหม ผมรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเย็นชากับผม ไม่ใส่ใจผมเลย
นี่คุณอย่ามาหาเรื่องกันได้ไหม ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันยุ่งยุ่งยุ่ง จะให้ฉันพูดอีกกี่รอบ
ผมคุยกับคุณดีๆ ทำไมคุณต้องอารมณ์เสียใส่ผมด้วย
ฉันไม่มีอารมณ์มาเถียงกับคุณ ฉันเหนื่อย ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่ดี งั้นเราก็เลิกกันเถอะ โอเคไหม
ไม่นะครับ
ถึงตอนนี้ ฉันรู้สึกอยากเลิกกับเขาเต็มที่แล้ว
นี่คุณมานี่ทำไม
ก็คุณบอกผมผมติดต่อคุณไม่ได้ผมก็เลยมาหาคุณที่นี่ วันก่อนคุณเป็นคนผิดเอง ผมขอโทษนะลิน
ส้ม ฉันคิดว่า เราเลิกกันเถอะ
เพราะอะไรล่ะผมไม่ดีตรงไหน คุณบอกผมมาสิ ผมจะแก้ไขให้ ลิน
คุณไม่ได้ผิดอะไรหรอก ฉันผิดเอง ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่ได้รักคุณเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทุกๆครั้งที่คุณส่งข้อความให้ฉัน จริงๆฉันเห็นหมดแล้ว แต่ฉันแค่ไม่อยากตอบ เวลาที่คุณเข้าใกล้ฉัน ร่างกายของฉัน ก็รีบต่อต้านโดยสัญชาตญาณ ไม่อยากให้คุณเข้าใกล้ ฉันจึงคิดว่า ฉันไม่ได้รักคุณแล้ว เราจบกันแค่นี้เถอะ